ความน่ากลัวของการติดเชื้อโควิดแล้วทำให้เกิดลิ่มเลือดอุดตันมันมีมากกว่าไม่ควรฉีดวัคซีนส่วนสำหรับสายพันธุ์อินเดียนี้เรายังไม่ทราบแน่ชัดจริงๆว่าวัคซีนแต่ละยี่ห้อมีประสิทธิภาพยังไง
SLife by Samitivej
สวัสดีค่ะแพรพิไลดุษฎีโสภาพรนะคะวันนี้ก็เป็นวันพิเศษอีกหนึ่งวันนะคะซึ่งไม่ว่าคุณจะหันซ้ายหรือหันขวาค่ะก็จะมีสื่อต่างๆนะคะมีข่าวนี้อยู่นั่นเองแต่ก่อนที่เราจะไปทราบข้อมูลนะคะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพในวันนี้ค่ะแพรมีคำถามที่จะมาถามให้ทุกท่านนะคะว่าคุณคิดว่าโควิด -19 ค่ะจะอยู่กับเราเนี่ยนานขนาดไหนไม่ว่าจะเป็นวันเป็นเดือนหรือเป็นปีให้เวลา5วินาทีค่ะ หมดเวลาเชื่อได้ว่านะคะหลายๆท่านเนี่ยก็มีคำตอบอยู่ในใจแล้วซึ่งตัวแพรเองค่ะคิดว่าโควิดนะคะน่าจะอยู่กับเราสักประมาณ10 ปีหรือไม่บางทีนี่ก็อาจจะเป็น100 ปีก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรามี Special EP ค่ะกับวัคซีนที่ทุกคนอยากรู้นั่นเองนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะสปอนเซอร์หลักของเราด้วยค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปทราบข้อมูลว่าวัคซีนเนี่ยมีอะไรบ้างและต้องฉีดหรือไม่ฉีดนะคะอย่าลืมกดไลค์และก็กดแชร์นะคะให้กับ SLife by Samitivej ค่ะ XMGC Asia และก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะให้กับช่องของ Samitivej Hospital ด้วยนั่นเองค่ะวันนี้หลายๆท่านเนี่ยก็อยากจะทราบแล้วนะคะว่าวัคซีนเนี่ยเราควรจะฉีดหรือไม่ควรฉีดดีหรือแม้แต่ ถ้าฉีดไปเนี่ยจะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ และตอนนี้ไทยก็มาถึงแล้วนะคะที่โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาอัปเดตความรู้เรื่องของสุขภาพกันถ้าพร้อมแล้วไปหาคุณหมอกันดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะแพรอยู่กับแพทย์หญิงสมรสนะคะริมมหาคุณค่ะแพทย์ผู้ชำนาญการด้านโรคติดเชื้อค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณหมอแอนนะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะหลายๆท่านค่ะก็มีข้อสงสัยนะคะว่าความจริงแล้วเนี่ยเราควรจะฉีดหรือไม่ฉีดวัคซีน
ค่ะสำหรับวัคซีนโควิดนะคะแอนว่าณตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้คิดว่าคำถามว่าควรจะฉีดไหมไม่ควรจะต้องมีคำถามนี้แล้วนะคะควรจะต้องบอกว่าเราควรจะต้องรีบฉีดเนาะเพื่อจะให้วิกฤตโควิดตัวนี้มันจะได้จบเร็วๆแล้วก็ป้องกันตัวเองป้องกันครอบครัวเรา
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าถ้าคนไหนที่อยากลังเลที่อยากจะฉีดหรือไม่ฉีดเนี่ยให้คิดเลยว่าเราฉีดวัคซีนก่อนดีกว่าค่ะ
คุณหมอคะแล้วบางท่านเนี่ยนะคะมีความกังวลเรื่องของว่าถ้าเกิดเราฉีดไปแล้วเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์บางคนเนี่ยเสพข่าวเยอะค่ะถ้าเราคิดที่จะฉีดแล้วเราควรที่จะเลือกแบรนด์หรือว่าเลือกยี่ห้ออะไรที่แบบเหมาะกับตัวเราคะคุณหมอ
คืออย่างนี้เวลาเราจะเลือกวัคซีนเนี่ยเรามองอันดับแรกคือประสิทธิภาพของวัคซีนว่าเป็นยังไงนะประสิทธิภาพตอนนี้เอาตรงๆว่ามันก็มีหลายแพลตฟอร์มเนาะไปเป็น mRNA ของ
ค่ะ ค่ะ
Pfizer Moderna หรือว่าจะเป็น AstraZeneca Sinovac Sinopharm อะไรก็แล้วแต่ณปัจจุบันคือก็ป้องกันได้หมดแหละป้องกันการติดถึงแม้ว่าจะไม่ได้
ค่ะ
100% แต่อย่างน้อยๆเนี่ยทั้งหมดทุกยี่ห้อสามารถป้องกันการป่วยหนักป้องกันการตายเกือบ
อ๋อ
100% ทั้งหมด
ค่ะ
เนาะสำหรับสายพันธุ์ปัจจุบันสายพันธุ์อังกฤษอย่างเงี้ย
ค่ะ
วัคซีนก็ยังมีประสิทธิภาพยังพอรักษาได้ป้องกันได้ส่วนสำหรับสายพันธุ์อินเดียนี้เรายังไม่ทราบแน่ชัดจริงๆว่าวัคซีนแต่ละยี่ห้อมีประสิทธิภาพยังไงนะเพราะฉะนั้นแอนว่า
ค่ะ
จะเลือกยี่ห้อไหน เลือกยังไงเอาเป็นว่าเข้าถึงอันไหนฉีดไปก่อนเลย
ค่ะ บางท่านก็บอกว่าเลือกแล้วฉีดเรียบร้อยแล้วแต่ยังมีความเข้าใจบางทีก็บอกว่าฉีดแล้วฉันจะไปไหนฉันจะโอ้โหถอนหน้ากากอะไรอย่างนี้ก็ได้
นะ เนื่องจากว่าสถานการณ์ไวรัสโควิด-19 เนี่ยมันมีสายพันธุ์ใหม่ตลอดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเราฉีดวัคซีนครบ2เข็มจะไม่ว่ายี่ห้อใดก็แล้วแต่เราก็ยังจำเป็นที่ต้องใส่หน้ากากอยู่ดีป้องกันตัวเองสวมหน้ากากล้างมือบ่อยๆงดการไปที่ชุมชนหรือชุมชนคนเยอะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ถ้าเกิดคนที่มีโรคประจำตัวกลัวว่าไปฉีดแล้วแพ้อีกค่ะคุณหมอเราจะมีวิธียังไงในการเลือกสำหรับคนที่เป็น
ๆค่ะ โรคประจำตัว
โรคประจำตัวอยู่แล้วค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องการแพ้นะคะสมมติว่าบางคนถ้ามีคำถามว่าแพ้ยา
ค่ะ ค่ะ
แพ้อาหารแพ้ฝุ่นแพ้โรคนั่นนี่นู่นสามารถฉีดได้ไหมจะบอกว่าส่วนประกอบของวัคซีนเนี่ยไม่ได้มีส่วนประกอบของอาหารไข่ขาวหรือว่าเรื่องยาใดๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีโรคประจำตัวที่แพ้ยาหรือแพ้อาหารสามารถฉีดได้ไม่ต้องกังวลเนาะอันที่สองถ้าถามเรื่องโรคประจำตัวล่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เราต้องมามองอีกมุมนึงว่าคนที่มีโรคประจำตัวเหล่านี้จะเป็นคนที่ถ้ามีติดเชื้อโควิด -19 แล้วเนี่ยร่างกายก็จะทรุดหนักก็จะเป็นโรครุนแรงได้เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ฉีดวัคซีนเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้ามองอีกมุมนึงแล้วคนไหนล่ะที่ไม่ควรฉีดวัคซีนอันนี้ง่ายกว่า
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ1คนที่ท้องนะหญิงตั้งครรภ์ในไตรมาสที่1เราจะไม่แนะนำให้ฉีดวัคซีนเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าวัคซีนจะมีผลต่อการสร้างอวัยวะของเด็กในท้องหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
หรืออันที่2คนที่มีโรคประจำตัวที่ยังรุนแรงอยู่เช่นคนที่เป็นมะเร็งได้ยากดภูมิได้ยารักษาโรคมะเร็งอันนี้ควรจะต้องถามคุณหมอประจำตัวของท่านนะคะว่าสามารถรับวัคซีนได้ไหมสุดท้ายก็คือคนที่มีการเจ็บป่วยรุนแรงมีไข้ติดเชื้อในกระแสเลือดหรือการรักษาอยู่ในโรงพยาบาลอันนี้แนะนำว่าให้เลื่อนวัคซีนไปก่อน
ค่ะ ค่ะ และสำหรับบางท่านเนี่ยได้ฉีดครบแล้วค่ะ2เข็มเราควรที่จะเว้นระยะห่างเท่าไหร่และถ้าเกิดเว้นแล้วเนี่ยนะคะต้องฉีดตัวเดิมอีกหรือเปล่าหรือว่าสามารถเปลี่ยนเป็นแบรนด์อื่นที่เราอยากจะฉีดได้คะคุณหมอ
จริงๆถามว่าบูสเข็ม3เนี่ยฉีดเมื่อไหร่และยี่ห้อไหนเนาะอันนี้คือเอาตรงๆว่า
ค่ะ
งานวิจัยยังออกมาไม่ชัดเจน ถ้าเราถามความเห็นส่วนตัวตามหลักการทฤษฎีเนาะว่าวัคซีนเนี่ยพอฉีดไปแล้วครบ2เข็มแล้วภูมิจะตกเมื่อไหร่ส่วนมากก็ประมาณ 3-6 เดือน
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลา 3-6 เดือนก็เป็นช่วง time ที่ถ้าคุณมีวัคซีนทางเลือกมา หรือเข้าถึงวัคซีนทางเลือกหรือวัคซีนตัวอื่นที่เราฉีดไปแล้ว2เข็มแรกก็ควรจะไปฉีดได้ก็ฉีดได้
ค่ะ อ๋อ
เนาะ
คราวนี้อยากจะให้คุณหมอช่วยอธิบายเรื่องของลิ่มเลือดนิดนึงค่ะหลายๆท่านบอกว่าไปฉีดมาแล้วเนี่ยทำไมมันถึงเกิดอาการแบบนี้มีเหตุการณ์เกี่ยวกับลิ่มเลือดเนี่ยเข้ามาอยู่ในช่วงของการฉีดวัคซีน
คือจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าวัคซีนกับลิ่มเลือดสัมพันธ์กันไหม อันนี้ก็ยังไม่ได้
ค่ะ
100% เรื่องสัมพันธ์กันเนาะ
อ๋อค่ะ
เขาบอกว่าอุบัติการณ์การเกิดลิ่มเลือดจากการไปฉีดวัคซีนมาเนี่ยก็เจอได้ประมาณ1ในแสนถึง1ใน500,000 ราย
ก็ไม่ ได้แบบว่าโอ้โหเหมือนหนึ่งในแบบร้อยอะไรอย่างนี้นะคะนี่คือจำนวนมากนะคะ
ไม่ใช่อันนี้คือถามว่าถ้าหลังฉีดวัคซีนเนี่ยก็จะเจอเนี่ย แต่ถ้าสมมติว่าเราติดโควิดแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเป็นลิ่มเลือดอุดตันจะในปอดในขาหรือเส้นเลือดไหนก็ตามเจอได้1ใน7
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความน่ากลัวของการติดเชื้อโควิดแล้วทำให้เกิดลิ่มเลือดอุดตันมันมีมากกว่า
ค่ะ
นะหมอจะเลยบอกว่าโอเคเข้าใจว่ามันมีอุบัติการณ์การเกิดลิ่มเลือดอุดตันได้จากการฉีดวัคซีนนะแต่มันก็ไม่ได้เจอบ่อยไม่ได้เจอเยอะถ้าเทียบกับการติดโควิดแล้วเกิดลิ่มเลือดถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ถามว่าอย่ากลัวเลยเราคิด
ค่ะ
Okay.
บวกว่าเราไม่น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นหรอก
ค่ะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะมั่นใจว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยดำเนินชีวิตต่อไปได้ดีกว่าการไม่ฉีดวัคซีนถูกต้องไหมคะคุณหมอวันนี้นะคะหลายๆท่านก็หายเครียดนอนหลับทานอาหารได้เต็มที่มากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อมีการเตรียมตัวที่จะไปฉีดวัคซีนวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะ
เนาะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ก็เป็นสาระนะคะแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนค่ะทำให้หลายๆท่านเนี่ยคลายกังวลคลายเครียดได้ถูกต้องไหมล่ะคะ
Okay.
ส่วนตอนหน้านะคะจะมีความพิเศษอะไรรออยู่แพรขออนุญาตอุบไว้ก่อนดีกว่าค่ะในช่วงนี้อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้กับ SLife by Samitivej x MGC Asia และอย่าลืมค่ะกด Subscribe นะคะให้กับช่อง Samitivej Hospital ด้วยเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแล้วล่ะค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ